ครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือ Old Game Memory นะครับผม แล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ บอกเลยว่าผิดคาดไปนิดนึงนะ เพราะว่าตอนแรกผมนึกว่าผมต้อง ฝึกมังกรสักพักหนึ่งเลยครับ ที่ไหนได้ไม่ใช่ พอมังกรกลับมาใช่ไหม quest ก็เริ่มต่อเลยครับ โอ้เพราะมังกรแข็งแกร่งขึ้นแล้ว แล้วก็ได้ท่าลมนี้มาครับ เนี่ย แล้วก็เปิดทางได้เรียบร้อย แล้วก็ มี monster ตัวใหม่โผล่มาด้วยนะ จู่ๆมันก็ตัดฉากมา แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น monster บอสของที่นี่แหละ ของถ้ำมันเนี่ย ผมแบบ เฮ้ยอะไร ผมว่า เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เปลี่ยนทีมดีกว่า ผมว่าทีมนี้ไม่ใช่ทีมที่กวาดล้างได้ดี ทีมนี้น่าจะกวาดล้างดีกว่า ลืม ต้องไปหาไม้ ตรงนี้ก็น่าจะมี monster อยู่ไหม ตรงนี้มีหมอกแฮะ อ๋อ พัดหมอกได้นะ วกระบูม เนี่ย เร็วกว่าเยอะเลย ผมก็มานั่ง ทำอะไรอยู่ไม่รู้ ไอ้ กดผิด โอ้โห ต้องกดปิน เรียบร้อย วางไม่ได้เหรอ บึ้มเขาให้ ไป ผมคิดว่าไอ้ข้างบนที่เป็นหมอกอะน่าจะเป็นทางไปต่อ คิดว่านะ ใครมันเอาหีบสมบัติมาไว้ตรงนั้นกันวะเนี่ยฮือ โอ้โห แล้ว เป็นแมททีเรียลด้วย แต่อย่างน้อยๆก็ ยังดีกว่าเงิน <laughs> ผมว่านะ กับเมอร์สคริปเชอร์ เมอร์ทูม เพราะว่าของด่านนี้อย่างน้อยๆก็น่าจะได้ใช้ได้อีกไม่ช้านะครับ อ้าว ซวยแล้ว แล้วไอ้ตรงนี้ล่ะ ดูเหมือนว่า ทางไปต่อจะอยู่ด้านขวาตรงนี้ครับ แล้วไอ้ แสดงว่าผมพลาดสินะ อืม อืม โอ้โหพลาดจริงๆ ใครมันจะไปคิด เห็นเป็นรูอยู่นี้ผมก็นึกว่าเป็นทางเข้าโอ้โห EXP ปวดหัวเลยครับปวดหัวเลย แต่ผมก็ได้ใช้ไอ ตัว EXP ได้แล้วนะ เพิ่มให้น้องเอวาแบบ เทียบๆหน่อย นั่นนี่ อันนี้เอลโดเป็นคนเอาเนาะ ปกติแล้วน้องจะหยิบมาเองเลยนะ อืม อือหือ ท่าเดียวครอบจักรวาลจริงๆครับ คือโปเกมอนอะไรอย่างนี้นะ ต้องมีท่าคงท่าคัดใช่ไหม ถ้า แล้วพอมาเจอแบบ หินมาบังนี่ก็ต้องใช้ท่าพุ่งชนท่า strength อะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โห นี่แบบว่า ต้อมกัดทีเดียวเลยครับท่าเดียวครอบจักรวาลจัดๆ เดี๋ยวก่อนเลย อย่าบอกนะว่าทางไปต่ออยู่ตรงนี้อ่ะ ปกติแล้วทางไปต่อมันไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกันนะ แล้วมันก็อยู่ตรงนี้จริงๆด้วย สรุปคือถ้าเกิดเอาไอ้ไม้นั่นน่ะมาวางแสดงว่าใช่และ เป็นทางไปต่อ แอนิเมชันนานจัดๆคือดูแค่ครั้ง โอ้โหเงิน คือดูแค่ครั้งเดียวก็พอแล้วมึง แอนิเมชันนานมากอะนานเวอร์ เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันเป็นสีส้มแล้วนี่ มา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  โอเค ไม่แท้ฮะ อย่างนั้นก็ไม่ต้องใช้ Paper Tiger เดี๋ยวมันจะแย่กว่านี้ อืม อืม น่าจะมองเท่งแล้วนะเนี่ย อืม ไปคุยกับรากมะม่วงซะ เออ โอเค Weakness Weak Badge อือหือ เรียบร้อย อ๋อในทางลง ทางกลับ โอเค มา พูดแนวเดิมอีกเปล่าเนี่ย go away เจออีกอันหนึ่งแล้วเนาะ If I made this small like the last one then I will make everyone happy เดี๋ยวก่อนหยุด ก็คือกิ้งกือน้อยกำลังจะไปทำให้ กระบองซุนหงอคงกลายเป็นไม้จิ้มฟันซุนหงอคงเหมือนเดิมครับ แต่ว่าน้องโบบอกอย่าเพิ่ง อ่าฮะ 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 อ่าฮะอ่าฮะ She's attack in the most อ่าฮะ closer range to ทำไมถึงมา ระลึกความหลังกับตรงนี้แล้วเนี่ย นี่คืออาวุธชิ้นแรกเนาะที่เราทำขึ้นมา แล้วอาวุธชิ้นแรกที่เราทำขึ้นมาเป็นหอกใช่ไหมเออ คือ storyline มันเป็นอย่างนั้นนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่า อาวุธชิ้นแรกที่ผมสร้างที่นี่มันเป็นหอกหรือเปล่า เหมือนกับว่าเขาบังคับให้ทำหอกหรือเปล่านะ ยังไงก็เถอะครับ ก็คือในเมื่อเราทำหอกขึ้นมาเราก็เอาให้น้องเนาะ เออ อือฮึ อือฮึ นี่คือความหลังนะผมแปลไปตรงนี้แปลไปหมดแล้ว โอ้ อืม อืม But yeah, you don't ahead for a pat on the back ฮะ You get hurt ฮะ I know for experience ก็คือประมาณว่าอย่าหลงระเริงนะ เพราะว่าทำดีนิดหน่อยก็ไม่ได้หมายความว่ามันผลมันจะออกมาดีเสมอไป เราก็แค่ทำดีครั้งนี้ ครั้งหน้าถ้าเกิดเราประมาทอาจจะไอสิ่งที่เราเคยทำดีอาจจะทำแย่ก็ได้อะไรประมาณนี้ It's nice to see อ่ะฮะ ก็คือครับน้องเริ่มแบบโตขึ้นแล้วเนาะอธิบาย อย่าง พูดยังไงดี อย่างมีระเบียบไม่ใช่สิ คือน้องอธิบายอย่างเป็นผู้ใหญ่อ่ะไม่รีบร้อน อือฮึ See such อือฮึ Now think back, how do you remember what happened last time we were near street? คือนี่ครับน้องบอกว่า ก็คือประมาณว่าเหมือนกับว่ามีอันตรายนะจำครั้งสุดท้ายที่เราอยู่ใกล้ๆกับไอเสานี้ได้ไหมมี monster มาเนาะใช่ไหม นั่นไง มาแล้ว น่ารักเลย อือฮึ อือฮึ แปลเกียรติมันก่อนอันนี้ก็ไม่ได้เก่งเนาะ เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่แบบคือกระเจาะเอ้ย resist สวยสิอย่างเงี้ย Paper Tiger เลย อือฮึอือฮึ อืม อืมยังไงยังไง ครับได้ไม้จิ้มฟันอันที่สองมาแล้วครับอืม อือฮึ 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 Then we gonna โอเค อือฮึ I'm impressed that you refuse upon the error ฮะ อ่าฮะ ครับผมโอ้คือไอ้นี่มันฉลาดใช้ได้ก็คือกิ้งกือน้อยก็รู้นะว่าตัวเองหุนหันพลันแล่นไปเนาะแล้วก็ขอโทษทุกคนครับแล้วแบบไอ้หมอนี่นี่คือ ฉลาดครับ รู้ผิดเป็นผิดนะ Stay virtue ก็คือแบบ เนี่ยภาพที่เห็นตรงนี้เป็นอะไรที่ถูกต้องครับ เป็นการกระทำที่ดีมากครับ As ear grow long ฮะ อะไร จริงเหรอ คือหูจะยาวขึ้นถ้าเกิดอยู่ใต้ดวงอาทิตย์เหรอจริงอ่ะ อืม อือหือ อือหือเออครับก็คุยคุยเล่นๆนะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อเรื่องเลยนะอืม อืมหรือไม่อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องที่หลังแต่เรื่องหูไม่น่าเกี่ยวข้องนะ อืม อืม อือหือ and you feel me play to so I think you are really nice okay okay you are kinda to that dragon อ่าเออนั่นแหละนี่ก็คือแค่บอก relationship ตรงนี้เนาะว่าเออคือในสายตาของกิ้งกือน้อยนี่นะน้องโบเป็นคนดีมากๆครับน้องโบแบบเอ้ยฉันไม่ น่าใช่คนดีนะอะไรนักหนานะเออแล้วหูทรงก็บอกว่าอย่างน้อยๆอ่ะการกระทำที่เธอทำให้กับไอ้กิ้งกือน้อยตัวเนี้ยเธอเป็นคนดีมากเลยประมาณนั้นแหละ อืมฮึครับโหย เออพูดเยอะนะเนี่ยอืม อ่าฮะประมาณว่าเธอรักฉันฉันก็รักเธอเหมือนกันเลย อือฮึ maybe it's time to tell it the whole story about why dragon are special to you ไอ้ ครับ นี่ครับนี่เป็นอีกอันนึงนะที่ครอบครัวผมไม่มีครับ คือครอบครัวผมอ่ะ พ่อแม่ผมอ่ะยากจน จะบอกว่ายากจนก็ไม่ถูกเคยรวยมาก่อนแต่ว่าคือพอเมืองจีนเปลี่ยนเป็นคอมมิวนิสต์ปุ๊บ ครอบครัวผมจาก ร่ำรวยมหาศาล กลายเป็นคนจนแผ่น กลายเป็นคนจนชั่วข้ามคืนอ่ะคือครอบครัวผม ไปทำงานต่างประเทศใช่ไหมก็คือเมือง บ้านเกิดเมืองนอนของ ปู่ผมอยู่เมืองจีน ย่าผมก็อยู่เมืองจีนใช่ไหม ถึงแม้เราจะไม่ได้ร่ำรวยแต่คือเรามีพื้นที่ไงถ้าเกิดเอาพื้นที่ ที่เรามีอ่ะเอามาตีราคาในปัจจุบันอ่ะ บอกเลยว่าโคตรรวย เออ มีเงินเป็น คือรวยเลยอ่ะรวยเลย รวยเป็นมหาเศรษฐีได้เลยอ่ะ คือถึงแม้ครอบครัวผมจะจนแต่ว่าคือ มีพื้นที่เยอะมากไงที่เมืองจีนอ่ะเออแต่ตอนนั้นอ่ะเมืองจีนยังไม่เป็นคอมมิวนิสต์ไงเออแล้วพอเมืองจีนเป็นคอมมิวนิสต์ปุ๊บพื้นที่ทั้งหมดที่พวกผมใช้เงินซื้อมา ไม่ใช่ดิ ครอบครัวที่ ปู่ครอบครัวของปู่ผมปู่และย่าเออนั่นแหละ ซื้อมา กลายเป็นของรัฐไปหมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่าง กลายเป็นศูนย์ ก็จากคนร่ำรวยมีฐานะครับ ไม่เหลือแล้ว <laughs> ก็สรุปก็คือผมก็โตมากับครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนนิดนึงนะ ก็นั่นแหละครับผมก็ พอเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพ่อแม่ก็ไม่ค่อยอยากจะบอก ไม่ค่อยอยากจะเล่าเรื่องประวัติของตัวเองสักเท่าไหร่ว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงมาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นได้ยังไงประวัติครอบครัวน่ะไม่ค่อยบอกเลยครับ ไม่บอกเลยแบบ ผมเรียนรู้ประวัติครอบครัวส่วนมากจากพี่สาว แล้วก็ ไปบังคับให้พ่อบอกก็นู่นแล้วครับ หลังจากที่ผมจบปริญญา เป็นปริญญา จบปริญญาแล้วอ่ะ แล้วก็มาอีกทีนึงก็ตอนจบปริญญาโท ปริญญาตรีใช่ไหม ตรีโทเอก ปริญญาตรี จบปริญญาตรีทีนึง จบปริญญาโททีนึงครับ นั่นแหละ ผมลืมโปรเจกต์อันนั้นไปเลยเว้ยเฮ้ย โปรเจกต์ นี่ประวัติครอบครัวผม อ้าว ลืม คือยุ่งครับ <laughs> ก็นั่นแหละนะ ก็มาตรงนี้ครับ เอลโดก็บอกว่าเนี่ยเล่าประวัติของเธอให้ไอ้นี่ฟังเลยก็เหมือนกับพ่อแม่เล่าประวัติของตัวเองให้ลูกฟังครับ แล้วผมก็ออกนอกเรื่องไปไกลเลย <laughs> I'm sure that ครับ โอเค มา แล้วน้องโบก็จะเล่าประวัติของตัวเองให้ฟังนะ อือฮึ อ่าฮะซัมเนอร์ ก็ครับ Want to be one นะฮะ but the end I never could make the contract อ่าฮะ นี่ก็ยังเล่าอยู่นะ คือสรุป I win a single ครับ อือฮึ and back then I was absolutely worthless อ่าฮะ เฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย ความรู้สึกด้านลบเหรอเนี่ย โอ้โห ออร่าสีดำโผล่ผุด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 เลย อือฮึ but by everything happen I ครับผม ก็ถึงแม้จะเรื่องมันถึงแม้จะไม่เจอ ถึงแม้จะไม่มีมังกรคนไหนยอมทำพันธสัญญาด้วยแต่น้องก็ยังชอบมังกรอยู่ประมาณนั้นแหละ ก็คือชอบมังกรเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะไรเงี้ย เหมือนมังกรก็เป็นหนึ่งในญาติพี่น้องนะประมาณนั้นแหละ อือฮึ ก็น้องก็ตัดเรื่องทันทีครับ ก็นั่นแหละเนี่ยเรื่องทั้งหมดของฉันแค่นี้แหละพอละ ไปเรายังมีงานต้องทำกันอยู่ลุยต่อ เดี๋ยว แหมเขินครับเขินเขินเขินเดี๋ยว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 ทางออกอยู่ด้านขวา จะเดินกลับทางไกลๆเพื่อ พันธสัญญาเหรอ ครับกิ้งกือน้อยก็น่า จะทำพันธสัญญากับน้องโบแล้วล่ะเนาะ อืม อันน่ะ อือหือ เดี๋ยวก่อนน้ำหายไป You're right อ๋อเหรอ เอาเสานั้นออกทำให้น้ำหายด้วยอะไรวะ เออมันก็เป็นไปได้อยู่นะ อือหือ แม่มีอีกแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย อ่าฮะ Remind me now that we have a dragon we may able to อ่าฮะ อ่าฮะ and maybe the trigger he get more thing to do สรุปก็คือจะส่งมังกรนี่เองนะ Send dragon children on adventure to reach อ่าฮะ โอเค จุดจุดจุด อ่าฮะ fight focus on fight อันนี้มันน่าจะ เออไม่ เดี๋ยวก่อนนะ Now using balance focus balance mix of fight and exploration เออเออเอออันนี้ก่อนอันนี้ก่อน อ่าฮะ wisdom gut smart monster อืม อันนี้ success rate high เป็นอันเดียวเลยที่เขียนว่า high อืม encounter rate 40% 40% winning chance เอานี้แล้วกันอ่ะ ไป อือหือ สู้ๆกิ้งกือน้อย ก็ครับ ส่งกิ้งกือน้อยไปเที่ยวเรียบร้อยนะ เราก็จะมาสำรวจแมป อ้าว เฮ้ย อ๋อ ก็ไม่จำเป็นต้องมีกิ้งกือน้อยก็ได้สินะ อย่างนี้น่ะ ก็คือตอนนี้ไม่มี แต่เราไม่มีกิ้งกือน้อยนะเนี่ย อย่างนั้นก็เปิดพวกนี้ไม่ได้เนาะ รีเทิร์นแล้วกลับมาแล้วเหรอเนี่ย อย่างไว เออ ก็45วิเนาะ จริงๆผมก็น่าจะ รอให้กิ้งกือน้อยกลับมาก่อนนะแล้วค่อยมาตรงนี้ เอาเฮ้ย แต่จริงๆนี้ตรงนี้น่าจะมีที่ให้พักนะ อ่าฮะ Does not encounter any monster. Wow, you when grant additional item and Dragon Claw learn. คือผมทำอะไรผิดหรือเปล่าวะเนี่ย ผมว่ามีสิทธิ์ว่าผมทำอะไรผิด เพราะว่ามัน คือตอนนี้ผมอัปเกรดเหมือนอัปเกรดมั่ว มันต้องอัปเกรดไปทางเดียวกันปะ เหมือน deck in deck in รัวๆอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่า deck in strength deck in strength อย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อนมีกิ้งกืออยู่ ไม่ใช่ เหมียว เรียบร้อยเลย ผมเพิ่งเห็นตอนกดไปแล้วอ่ะ ตรงนี้ไม่เห็น monster นะ น่าจะไม่มี เนี่ยแอนิเมชันตรงนี้ไม่ต้องดูมากก็ได้เปล่า โอ้โห ดูตลอดดูทุกครั้งเลยเนี่ย แล้วของก็เป็นขยะอีกต่างหาก ตรงนี้น่าจะเป็นทางไปต่อ นี่ monster เห็น ตีซะหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่า ผมกลัวว่ามันจะมีมอน ไม่ใช่ มันจะ มีของอยู่ข้างหลัง เหมียว มึนอีกต่างหาก โอ้โห โอเค ตายไหมเนี่ย ไม่ตายนะ เออ ฮิวสักหนึ่งดอก น่าจะได้แค่นี้ โอเค เต็มหรือยังนั้นเนี่ย โอเค คราวนี้เต็มแล้ว ไม่มีของนะ คิดว่าไม่น่ามีของ แล้วเนี่ย แอนิเมชันนี้ไม่ต้องดูแล้ว โอ้โห นานจัดเสียเวลามาก ก็นั่นแหละครับผม ผมคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ น่าจะลุยเฉยๆ แล้วก็ไปเจอเสาอีกอันนึงไหม คิดว่านะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เราไว้ค่อยเจอกันเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม